สวัสดีครับ ผม pop on earth นะครับ พอดีพรุ่งนี้ผมจะมีไปตกปลาหน้าดินเป็นการเกี่ยวไส้ปลาทู ตกที่หมายเดิมนะครับ ซ้ำหมายเดิม แต่วันนี้พอดีผมมาเซตอุปกรณ์ผมก็เลยนึกขึ้นได้ เดี๋ยวจะมาทำการถ่ายคลิปวิดีโอการมัดตัวเบ็ดเกี่ยวปลาดุกกับไส้ปลาทู แล้วก็อกไก่นะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสำหรับมือใหม่นะครับ ย้ำนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังมัดไม่เป็นนะครับ หรือว่าไม่เคยมัดนะครับ ส่วนนานะท่านใดที่มัดเป็นแล้วก็จะดูเป็นประดับความรู้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลื่อนผ่านไปเลยก็ได้นะครับเอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มมัดกันเลยนะครับ ครับผม สลิงผมก็จะใช้เป็นขนาด 30 ลาเบลนะครับ นี่นะครับ ใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมันมากนะครับ ผมจะใช้เป็น 30 ลาเบล ส่วนตัวเบ็ดผมก็จะใช้เป็นประมาณเบอร์ 15 16 17 นะครับ จะไม่เกินเบอร์นี้นะครับ เพราะว่าผมเคยใช้เบอร์ใหญ่แล้วปลามันระแวงนะครับ ผมจะใช้อยู่ประมาณ 15 16 หรือไม่ก็ประมาณ 17 นะครับ แต่ผมว่า 15 กับ 16 นี่ก็กำลังดีนะครับ นี่นะครับ ใช้เป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับ ส่วนลูกหมุนผมก็จะใช้ประมาณเบอร์ 8 กับเบอร์ 9 นะครับ นี่นะครับ ประมาณเบอร์ 8 กับเบอร์ 9 นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มมัดกันเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาสอดสายสลิงเข้าไปในร่องของตัวเบ็ดนะครับ เวลาสอดนะครับ อย่าสอดเข้าข้างหน้านี้ครับ สอดข้างหน้านี้เวลาดึงตัวเบ็ดมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ให้สอดเข้าตรงด้านหลังนะครับ สอดเข้าอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ดึงมาปึ๊บ กะความยาวให้พอสมควรนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ เดี๋ยวปลายเราตัดทิ้งเยอะแล้วนะครับ จากนั้นให้งอสายกลับมาทำเป็นบ่วงนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ดูอีกทีนะครับ สอดสายเข้ามาในรูเสร็จแล้ว งอสายกลับมาทำเป็นบ่วงนะครับ นี่ครับ แล้วดึงกลับมาปึ๊บนี่ จากนั้นดึงปลายสายตรงนี้กลับมาแล้วหมุนเข้าไปยังแกนตัวเบ็ดสัก 3-4 รอบนะครับ 1 2 3 4 นี่ครับ จากนั้นให้เอาปลายตรงนี้เสียบเข้าไปในบ่วงปลายของตัวนี้ แล้วก็ดึงนะครับ ดึงเลยนะครับ เนี่ยครับ มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ยังไม่ต้องไปตกใจ แล้วก็ดึงไปเรื่อยนะครับ ดึงไปเลยนะครับ ค่อยๆไล่สายเอานะครับ เนี่ย จากนั้นปลายทางนี้ให้ใช้คีมดึงนะ ถ้ามันดึงยากให้ใช้คีมดึงนะครับ ไม่ใช่พันกับมือเราก็ดึงเนี่ยครับ ดึงนะครับ นี่นะครับ จากนั้นก็ดึงปลายกลับมา ชึบ นี่นะครับ มันจะไล่สายมาเองโดยอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดังนั้นเราก็ดึงมาจับสายอีกที แล้วดึงนี่อีกทีนึง ชึบ นี่ นี่นะครับ มันอยู่ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ แล้วก็ดึงปึ๊บ นี่นะครับ เห็นไหม มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ พยายามอย่าใช้คีมจับตรงฝั่งนี้นะครับ ถ้าจับปุ๊บ ปลายมันจะงอหยิกๆอย่างนี้นะครับ ทำให้มันไม่สวยนะครับ นี่นะครับ จะอยู่ประมาณนี้ จากนั้นให้ใช้คีมตัดปลายสลิงออกนะครับ ผมจะใช้คีมตัดปลายสลิงออกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จากนั้นให้กะความยาวประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัดออกเลยนะครับ นี่นะครับ มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ จากนั้นให้ตัดข้อหดนะครับ ตัดความยาวสักประมาณให้ครอบตัวเบ็ดได้เราก็กะนะครับกะได้เลยนะครับนี่ ให้มันครอบไปถึงปลายสลิงแล้วก็กินมาตรงสลิงหน่อยนึงนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ตัด2อันนะครับ1 2แล้วก็สอดเข้าไปทั้ง2อันเลยนะครับ นี่นะครับ สอดเข้าไปในตัวสลิง ตัวที่สองก็สอดเข้าไว้เผื่อเรามัดกับตัวหมุนจะได้ไม่ต้องสอดยากนะครับ จากนั้นไอ้ท่อนแรกที่เราสอดมาแล้วก็มาทำการใช้ไฟแช็กลนครับนี่นะครับให้ดึงข้อหดเข้ามาให้มันคุมยันปลายสลิงปลายที่ว่ายึดกับตัวเบ็ดนะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ใช้ไฟแช็กลน ลมแรงนิดนึงนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็บีบ ดึงมาโดนฝั่งนี้นิดนึงน่าจะเมื่อกี้ลมแรงไปหน่อย นี่ จับตรงๆนิดนึง นี่นะครับมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับจากนั้น ปลายฝั่งนี้เราจะมีโทษต่อกันนะครับพอดีเมื่อกี้โทรศัพท์ผมแบตหมดนะครับหลังจากที่เรา ใส่ข้อหดฝั่งนี้แล้วก็ใช้ไฟแช็กลนฝั่งนี้แล้วนะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับนี่ จากนั้นเราก็เอาตัวลูกหมุนเรามาใส่นะครับ นี่นะครับ ตีใส่ลูกหมุนก็สอดเข้าไปเลยนะครับสอดเข้านี้เลยครับสอดเข้าในรูลูกหมุนเลยนะครับจากนั้นก็วนกลับมาสอดเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ สอดเข้าทางเดิมที่เข้าตอนแรกนะครับนี่นะครับ นี่แล้วก็ดึงปุ๊บแล้วก็พันสักประมาณ 3-4 รอบเหมือนเดิมนะครับแล้วดึงมานี่นะครับ นี่นะครับ ปุ๊บจับไว้ก็พัน 1 2 3แล้วก็สอดเข้านะครับ นี่สอดเข้าไปในรูเลยนะครับ แล้วก็ดึงนะครับ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆดึงไล่นะครับนี่ มันจะได้สวยนะครับดึงไล่จับตัวปลายตัวเบ็ด ดึง จากนั้นใช้ครีม ดึงปลายฝั่งนี้ปลายฝั่งที่ตัวสั้นนะครับ นี่นะครับ นี่จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่จากนั้นเราก็ดึง นี่จะอยู่ประมาณอย่างนี้มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่นะครับแล้วให้เราตัดปลายของสลิงตัวนี้ออกนะครับ ไม่ออกใช้ครีมตัดดีกว่านี่นะครับครีมตัดสลิงเราก็มีนะครับ ไม่คมซะแล้ว นี่ครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้เอาตัวท่อหดเราเนี่ยครับ ดึงกลับมา สอด พยายามสอดแล้วอย่าให้ตัวนี้มันง้างขึ้นนะครับ สอดแล้วกดไว้ เราจะสอดเข้ามาถึงตัวแกนของลูกหมุนเลยนะครับ นี่นะครับ จากนั้นก็ใช้ปืนไฟแช็กเหมือนเดิมนะครับ นี่ ลมแรงนิดนึง โอ้ ลมแรงมาก ดึงมา หลบลมตรงไหนดี ลมแรงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอลมก่อนนะครับ ลมหยุดแล้วเราก็กดเลย หมดแล้วมั้ง หมดแก๊สละ ได้อีกหน่อย นี่นะครับ มันจะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ไอตัวเบ็ดตัวนี้ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ตัวนี้เราก็จะสามารถไปเกี่ยวไส้ปลาทู หรือว่าเกี่ยวอกไก่ก็ได้นะครับ หรือว่าเอาไปลอยปลาดุกแบบเบ็ดตัวเดียวก็ได้นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะทำ ถ้าสำหรับใครที่ต้องการแบบว่าจะเกี่ยวเป็นแบบสองตัวออกมานะครับ ก็ให้มัดเหมือนกันวิธีเดิมเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามัดมาอีกรูข้างๆกันนะครับ ความยาวก็พอๆกันนะครับ เท่าๆกันนะครับ มันจะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ที่ผมมัดไว้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่นะครับ มัดไว้หนึ่งตัว นี่นะครับ มัดไว้ นี่นะครับ นี่มัดไว้ นี่สำหรับลอยปลาดุกแบบเบ็ดคู่นะครับ อย่างนี้ก็สามารถเอาไปลอยปลาดุกแบบเบ็ดเดี่ยวก็ได้นะครับ แต่พรุ่งนี้ผมจะไปเกี่ยวไส้ปลาทู ก็ใช้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่ โอเคนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผม Pop on Earth นะครับ